AI มาใหม่ ขั้นกว่าของ Generative AI คือ Agentic AI หรือที่เขาเรียกกันว่า AI Agent รู้ไหมคะว่า Agentic AI นี้ไปไกลกว่า Generative AI ที่เราคุ้นเคยกันอีกขั้นหนึ่ง Agentic AI เป็นระบบ AI ที่ฉลาดมากพอจะทำงานให้เราได้แบบแทบไม่ต้องคอยกำกับ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่ตัดสินใจได้ดี แก้ปัญหาได้แบบเรียลไทม์ค่ะ เพื่อนๆ น่าจะอยากรู้กันแล้วว่า Agentic AI ช่วยทำงานอะไรได้บ้างกันแล้วใช่ไหมคะ เรามีตัวอย่างบางส่วนมาฝากเพื่อนๆ ค่ะ อย่างแรกเลย Agentic AI ช่วยให้งานมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ลดต้นทุนคล่องตัวมากขึ้น แถมผลผลิตก็มากขึ้น เช่น บริษัทขนส่งใช้ Agentic AI จัดตารางงานอัตโนมัติ ลดเวลารถบรรทุกจอดว่างได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมยังปรับเส้นทางตามสภาพจราจรและสภาพอากาศได้แบบเรียลไทม์อีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยเราตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลเชิงลึก เพื่อนๆลองจินตนาการว่ามีระบบที่คาดการณ์ความต้องการสินค้าล่วงหน้าได้ หก เดือน มีความแม่นยำสูง และมีความผิดพลาดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ช่วยให้บริหารสต็อกสินค้าได้เป๊ะมาก หรือจะเป็นการปรับราคาสินค้าทุกๆ นาที โดยดูจากความต้องการตลาด ราคาคู่แข่ง และโปรโมชั่นที่กำลังทำอยู่ ทำให้ได้กำไรเพิ่มแบบไม่ต้องกังวล และสุดท้ายงานด้านบริการลูกค้าก็ดีขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบแก้ปัญหาซับซ้อนให้ลูกค้าโดยไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ หรือจะเป็นระบบแนะนำสินค้าบนแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าที่ดูจากประวัติการซื้อ พฤติกรรมการใช้งาน และแม้กระทั่งการใช้ภาษาของลูกค้าทำให้ลูกค้าได้ซื้อของตรงใจมากขึ้น แม้ Agentic AI จะดีแค่ไหน แต่การนำมาใช้จริงก็ยังมีสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึง เช่น ต้องออกแบบให้คนกับ AI ทำงานร่วมกันได้ดี การรักษาสมดุลระหว่างความเร็วของระบบกับการตัดสินใจของมนุษย์ และการจัดการเรื่องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูล โดยเฉพาะในวงการการเงินและการแพทย์ที่มีข้อมูลอ่อนไหวเยอะมาก ติดตามอัปเดตด้านเทคโนโลยี การสร้างสื่อ และคอร์สเรียนออนไลน์ได้ที่นี่ RSU Cyber University โดยมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ